แล้ววันนี้ลาวากำลังจะท่วมเมืองแล้วได้เวลาหนีกันแล้วครับทุกคนได้เวลาหนีแล้วโอ้โหเราต้องหนีขึ้นที่สูงให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็นานที่สุดด้วยใช่ว่าเด็กน้อยลุยกันเลยดีกว่าจัดไปครับลุยกันขึ้นที่สูงให้ได้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าลาวากำลังจะท่วมเมืองแล้วตอนนี้โอ้โหน่ากลัวจริงลาวามาแล้วตอนนี้โอ้โหของจริงเราอยู่ที่สูงแล้วใช่ว่าเด็กน้อยตามฉันมาได้เลยนะฉันอยู่ที่หนึ่งอยู่ตอนนี้ได้เลยครับลุยกันเลยครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วขึ้นข้างบนกันครับฟืบเต็มตัวครับโอ้โหแต่ทางมันสูงจริงๆนะเนี่ยใช่แล้วล่ะเราก็ต้องขึ้นที่สูงเสียไอ้โง่ไม่งั้นเราก็โดนลาวาเผาตายแล้วล่ะว้าวสุดยอดเลยแล้วเรารอดมีฟักทองตรงนี้ด้วยไงสวัสดีครับฟักทองสวัสดีเด็กน้อยลุยกันเลยจัดไปครับวู้ฮู้อย่างเจ๋งเลยขึ้นมาแล้วอย่างสูงอ่ะเกมนี้จะต้องมีคนรอดอยู่ประมาณเป็นสิบสิบคนเลยดูดิจากตรงเนี้ยคนรอดเต็มไปหมดเลยนะครับวู้ฮู้เจ๋งสุดเจ๋งสุดอย่างเจ๋งเลยลุยกันเลยดีกว่าวู้ฮู้ตอนนี้ลาวาก็หมดไปแล้วแล้วเราก็รอดชีวิตแล้วครับทุกคนอย่างเจ๋งเลยรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วรออีก10 วินะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่เตรียมตัวเลย5 6 5 4 3 2 1เรียบร้อยเตรียมตัวครับแบบที่2คือแมปอะไร โอ้โหเป็นบ้านสูงโอ้โหสูงมากๆไปลุยกันเลยดีกว่าครับใช่ว่าเด็กน้อยตามฉันมาสิฉันขึ้นที่สูงบ่อยนะแบบนี้ฉันเล่นจนชินแล้วล่ะโอ้เก่งมากเลยครับเพื่อนใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลุยกันเลยดีกว่านะได้เลยครับจัดไปครับตรงนี้ก็ระบบหลบเลเซอร์ไงกระโดดหลบเลเซอร์ไงจะกระโดดอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ย ใช่ว่าเด็กน้อยลุยกันเลยดีกว่าจัดไปครับโอ้ ขึ้นที่สูงขึ้นที่สูงพอลาวากำลังจะมาแล้วตัวนี้ก็เป็นโอ้โหเลเซอร์หรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยหลบก่อนเราก็ต้องขึ้นที่สูงให้ได้เร็วที่สุดอย่างโหดเลยจังหวะนี้มันยากมากแล้วมันก็น่ากลัวสุดยอดไปเลยตรงนี้โหลดหลบฟึบแบบนี้เราขึ้นที่หนึ่งแน่นอนตอนเนี้ยเราอยู่อันดับหนึ่งเลยไม่มีใครสามารถตามเราทันแน่นอนอ้าวมีเพื่อนอยู่ข้างบนเต็มเลยขึ้นมาเร็วจังใช่ไหมเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะเนี่ยดูรอบๆดีกว่าดูข้างนอกดีกว่าโอ้โหดูดิทุกคนลาวาท่วมแล้วแล้วตอนนี้เราล่วงหรือเปล่าเราล่วงแล้วโอ้โหเพื่อนแกล้งชนเราจนเราล่วงเลยไงโอ้โหยากจริงใช่ว่าเด็กน้อยมันยากสุดยอดไปเลยต้องระวังเพื่อนด้วยนะอย่าให้เพื่อนชนเราไม่งั้นเราอาจจะล่วงได้เพราะว่าสามารถผลักเพื่อนได้ด้วยโดยใช้ 49 Robux โอ้ของจริงโอ้โหยากจริงเพื่อนแกล้งเราของจริงตอนนี้เป็นด่านรีสอร์ทนะครับโอเคเราขึ้นที่สูงกันรีสอร์ทมาเลยรีสอร์ทรีสอร์ทรีสอร์ท ปึ๊บเข้าทางนี้ได้หรือเปล่าเข้าได้ซะด้วยเจ๋งเลยทีนี้แหละขึ้นข้างบนที่สูงกันเราต้องขึ้นที่สูงนะครับเพราะคล้ายๆกับ map ที่เราหนีภัยพิบัติธรรมชาติไงเราต้องหนีให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็นานที่สุดเพื่ออยู่อันดับหนึ่งของโลกไงใช่ไหมเด็กน้อยอันดับหนึ่งของโลกไม่ใช่อันดับหนึ่งของโลก ใช่ละครับ เตรียมตัวเลยนี่ไงขึ้นที่สูงแล้วตรงนี้แหละสูงสุดแล้วล่ะแล้วก็สามารถออกจากตรงนี้ได้ด้วยแต่เราจะต้องกระโดดยังไงอ่ะเพราะว่าอ๋อกระโดดด้านข้างแบบเพื่อนอย่างนี้เลยอย่างนี้อย่างนี้นี่นี่เฮ้ยเพื่อนอย่าชนเว้ยอย่าชนเว้ย นี่เราขึ้นที่สูงได้แล้วว้าวเราสูงสุดเราสูงสุดเจ๋งสุดครับจังหวะนี้เดี๋ยวขึ้นมาถึงหน้าต่างเรามีเพื่อนกระโดดลงไปแล้วหนึ่งคนลาก่อนเด็กน้อยเฮ้ยเราโดนลมเป่าโอ้โหดีนะที่เราเกือบจะหลับแต่เรากลับมาได้ทันเพื่อนปาระเบิดอะดิใช่ไหมเด็กน้อยระเบิดนี้แหละเพื่อเด็กแกเลยไดนาไมต์โอ้โหดมากแล้วเราก็รอดชีวิตไงมีรอดกันอยู่ประมาณ4คน5คนประมาณนั้นสุดยอดไปเลยนะครับเต็มตัวเลยลุยกันยาวๆจังหวะเนี้ยเพราะว่ามีคนรอดอยู่4คนจากแมปเมื่อกี้นะครับโอเคสุดยอดไปเลยใช่ไหมเด็กน้อยฉันมีร่มชูชีพด้วยนะสุดยอดไหมล่ะโอ้สุดยอดเลยนะครับ อย่างเจ๋งเลยนี่ไงเราโหวตกันเลยดีกว่านะครับโอ้โหจะโหวตด่านบ้านกันเต็มเลยอยากจะเล่นบ้านกันเต็มเลยนะเนี่ยได้เลยมาเล่นบ้านก็เล่นบ้านนะครับ เตรียมตัวเลยฟึบเพื่อนคนนี้ยืนนิ่งเลยนะเนี่ยอาจจะโดนลาวาแผดเผาตายนะเพื่อนระวังได้เลยเด็กน้อยฉันไม่กลัวหรอกลาวาก็แค่นี้แหละไม่สู้ใจฉันหรอกที่มันร้อนแรงโอ้โหดมากลาวาร้อนแรงซะด้วยแล้วมีคุณป้าไงครับวิ่งไล่เราซะด้วยคุณยายใจเย็นนะครับโอ้เตะด้วยโอ้โหแม่เราขึ้นข้างบนใจเย็นนะครับคุณยายมาเลยไอเด็กน้อยฉันจะเตะหมดเลยบุกลุกบ้านฉันดีนักต้องโดนฉันเตะแน่นอนโหดมากโหดจริงโอ้โหยังโหดตรงนี้มีที่หลบตรงนี้ด้วยนะครับเราขึ้นหลบกับเพื่อนดีกว่านะครับอยู่รวมกันเราอยู่นะครับถ่ายรูปหมู่อย่าบังกันนะเพื่อนได้เลยเด็กน้อยถ่ายรูปหมู่อย่าบังกันนะได้เลยครับหนีเลยขึ้นที่สูงกันเลยเตรียมตัวหลบลาวาดีๆนะครับเพราะลาวากำลังจะขึ้นมาแล้วตอนนี้ดูจากข้างนอกได้ไหมนี่ไงขึ้นมาแล้วหรือเปล่าอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีแดงๆข้างล่างแดงๆแต่ก็รอดเป็น10คนเลยจังหวะนี้สุดยอดไปเลยแบบนี้ไม่ยากเท่าไหร่ชาวเด็กน้อยฉันมีเสียงเพลงในหัวใจดูสิฉันถืออะไรด้วยเฮ้ยทำเป็ดหรือเปล่าชาวเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะเนี่ยฉันมีเสียงเพลงในหัวใจและฉันมีปีกและฉันสามารถบินได้โลกใบนี้ไม่มีอะไรแรงกว่าฉันแล้วล่ะเพราะฉันร้อนแรงโอ้โหดมากเพื่อนเล่นด่านเดิมอีกแล้วชอบด่านนี้กันจังเลยนะเนี่ยด่านที่สูงอะเนี่ยเจ้าล่ะฉันชอบนะเด็กน้อยเพราะว่ามันขึ้นที่สูงแล้วมันสนุกดีฉันชอบอะไรที่มันสูงสูงโอ้สุดยอดไปเลยนะครับไม่ปีนเสาไฟเล่นนะครับเพื่อน ได้เลยสักวันหนึ่งฉันจะปีนเสาไฟเล่นนะไอ้กระจอกลาก่อนได้เลยครับวู้ฮู้สุดยอดไปเลยตัวเราอูนที่นี่มีจิ้งจกหรือเปล่าเนี่ยดูจิ้งจกกันดีกว่ามีจิ้งจกหรือเปล่าในรอบบ้านเวลานี้น่ะไม่น่าจะมีนะเด็กน้อยจิ้งจกคงไม่มีอะไรมาอยู่แถวนี้หรอกไอ้โง่ใช่ละครับลุยกันเลยนะครับ อุ้ยมีลมจากระเบิดอีกแล้วเพื่อนปาระเบิดอีกแล้วนะเนี่ย ชอบจริงๆเลยกับระเบิดเนี่ยใช่ว่าเด็กน้อยฉันชอบระเบิดเนี่ยฉันชอบเลยล่ะปาระเบิดฉันระเบิดขวดเองโหดมากครับจังหวะนี้แหละลุยกันยาวๆว้าวเต็มตัวเลยเราจะรอดกันแล้วล่ะในอีก10วิสุดท้ายลาวากำลังขึ้นมาแล้วตอนนี้ห้ามอยู่ตรงหน้าต่างนะเพราะถ้าอยู่ตรงหน้าต่างสามารถผลักเพื่อนได้คนนี้แหละโดนแสดงว่ารอบที่แล้วเราโดนผลักแน่นอนไงเฮ้ยขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วเราก็รอดครับวู้ฮู้สุดยอดไปเลย4 3 2 1 0เริ่มโหวตด่านกันเลยน่าจะเป็นด่านกว้างๆแล้วตอนนี้สว่างซะด้วยไงแล้วจะรอดกันยังไงนะเนี่ยด่านที่สูงแบบนี้มาเล่นด่านนี้กัน Little Village มาเลยมา ทางไหนครับเพื่อนๆขึ้นทางไหนกันครับดูคนที่มีปีกดีกว่านะครับเขาน่าจะช่ำชองกับแมปนี้ใช่ว่าเด็กน้อยตามฉันมาถูกคนแล้วล่ะแน่นอนอยู่แล้วล่ะฉันเป็นคนที่มีปีกและฉันสามารถบินได้ฉันอยากเห็นคนไทยบินได้มาโดยตลอดโอ้ยโหดจริงแล้วก็ล่วงแล้วลาวากำลังจะมาแล้วตอนนี้มาแล้วครับจังหวะนี้โอ้ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วเราโอ้โหยากมากด่านนี้แบบเมื่อกี้ไม่มีใครรอดชีวิตเลยทุกคนอย่างยากเลยมีแต่ยากๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ยใครสามารถเลือกด่านมาอย่างนี้ล่ะเนี่ยฉันสามารถเลือกด่านมาเองแหละเด็กน้อยฉันเลือกด่านได้หมดแหละฉันชอบเลือกด่านแล้วมันก็ทำให้เราไม่รอดไงใช่แล้วครับลุยกันเลยอู้เรากดปุ่มตรงนี้เลยนะครับเตรียมตัวเลยนี่ไงด่านใหม่แล้วมาแล้วด่านทะเลทรายซะด้วยของจริงครับขึ้นที่สูงกันเตรียมตัวเลยนี่ไงฟืบขึ้นตรงนี้แหละเอ้ยแต่มีที่สูงกว่านี้ตรงนู้นไปดีกว่านะครับเพราะเราจะรอดไงแบบนี้เราต้องรอดให้ได้เด็ดขาดใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลุยกันเลยจัดไปครับมีอูฐซะด้วยเฮ้ยลาวามาแล้วลาวามาแล้วกระโดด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 ขึ้นอูฐเลยจังหวะนี้นี่ไงเรารอดกันเต็มเลยครับเพื่อนๆอย่างเจ๋งเลยลาวามาแล้วตอนนี้น่ากลัวจริงดูดิทุกคนอย่างน่ากลัวเลยโอ้ยอย่างโหดโอ้โหผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยโอ้โหมีอะไรพังเต็มไปหมดเลยพื้นเพินอะไรก็พังไปหมดเลยมันน่ากลัวจริงๆมันน่ากลัวสุดยอดไปเลยล่ะระวังให้ดีแมปนี้คนรอดเยอะนะเนี่ยระวังแมปหน้าดีกว่าเพราะแมปหน้าอาจจะต้องเลือกอะไรที่มันยากหรือเปล่ามาดูกับเพื่อนดีกว่าว่าเพื่อนจะเลือกอะไรที่มันยากกว่านี้หรือเปล่านะเด็กน้อยได้เลยครับเตรียมตัวเลยชืบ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 รอ1วิสุดท้ายแล้วมาด่านนี้แล้วกันนะนี่เลยด่านซ้ายเลยแต่เพื่อนไม่เลือกไงเฮ้ยเลือกแล้วมีคนเลือกด่านซ้ายตามเราเรียบร้อยด่านนี้เลยครับเป็นด่านโจรสลัดพังกำแพงเตรียมตัวเลยนะครับถ้าหล่นลงไปก็ลมน้ำอ่ะลมน้ำอ่ะจมน้ำไอเด็กน้อยใช่ละครับแล้วเราจะเข้าไปยังไงต้องมีกุญแจดิ มีการยิงปืนใหญ่ซะด้วยตรงเนี้ยเราไปยิงปืนใหญ่กับเพื่อนดีกว่านะครับ จังหวะนี้แหละต้องใช้2คนยิงปืนใหญ่ฟึบ ยิงเลยบึ้มเรียบร้อยประตูเปิดแล้วเหลือเวลา10วิเตรียมตัวไปกันวู้ฮู้กระโดดชืบเหลือ9 8 7ทันไหมทันอยู่ครับจังหวะนี้แหละแล้วก็ปีนขึ้นไปข้างบนจากทางด้านในไงเพื่อนอย่าขวางทางเราเราขึ้นแล้วจังหวะนี้ไม่รอเพื่อนแล้วเราขึ้นที่สูงแล้วอุ๊ยมีคนปาระเบิดอีกแล้วมือระเบิดใครอันใครกันที่เป็นมือระเบิดเพราะเรารอดคนเดียวไงแมปเนี้ยสุดยอดไปเลยเราของจริงเรารอดคนเดียวนะครับทุกคนแมปนี้ครับของจริงนะครับวู้ฮู้สุดเจ๋งไม่มีใครงงอะดิงงกับเราเลยดิว่าเรารอดได้ไงอะดิงงเพราะเราของจริงอะดิวู้ฮู้ วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้ สุดยอดไปเลยเรารอดแล้วครับของจริงคนเดียวเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นไงจังหวะนี้เพื่อนคงงงอ่ะไอ้นี่มันรอดได้ไงวะมันกล่องจริงนี่หว่าใช่แล้วครับแล้วมันของจริงกันดิเรารอดแล้วอะดิเดี๋ยวเล่นอีกแมปหนึ่งเราก็น่าจะพอได้แล้วนะครับทุกคนเตรียมตัวเลยแมปสุดท้ายแล้วเตรียมตัวอีก3 2 1เรียบร้อยมาแล้วเริ่มโหวตกันเลยดีกว่านะครับจังหวะนี้เป็นแมปไหนดีแมปกลางแล้วกันนะไซเคลนโอเคไซเคลนเฮ้ยแต่ไม่ใช่เป็นแบบ obby ถ้าเป็นแบบ obby เราถนัดเลยเราชอบเล่นแบบ obby อยู่แล้วไงเพื่อนๆช่างเด็กน้อยเรียนกันเลยดีกว่าจัดไปครับค่อยๆกระโดดนะครับไม่ต้องแย่งกันนะครับได้ทุกคนนะครับทุกคนเตรียมตัวเลยชืบชืบเฮ้ยโอ้โหมีอะไรลงมาด้วยข้างหลังเรามีตัวมาปัดเราไงให้เราล่วงไงแล้วลาวาก็ขึ้นมาแล้วตอนนี้เตรียมตัวขึ้นทางนี้ฟืบขึ้นที่สูงนี่ขึ้นแล้วแล้วกระโดดทางนี้ชืบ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  obby เราถนัดเลยเฮ้ยชึบอุ้ยเกือบล่วงใจเย็นต้องมีสมาธิขึ้นที่สูงครับเหลือจะรอดคนเดียวอีกแล้วแมปนี้ เอ้ยไม่แล้วล่ะมีคนนึง ได้เลยได้เลยถ้ามีอีกคนนึงแบบนี้เราผลักเพื่อนได้ไหมเนี่ยไม่ได้ด้วยนะเนี่ยคงจะรอดกัน3คนสุดยอดไปเลยเราของจริงครับ3ผู้ยิ่งใหญ่ ใช่เด็กน้อยเรามัน3ผู้ยิ่งใหญ่นะสุดยอดไปเลยใช่แล้วครับ รอดกันเลย3ผู้ยิ่งใหญ่ สุดยอดสุดเจ๋งวู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้ อย่างโหดเลยสุดยอดไปเลยนะครับตอนนี้เรารอดกันแล้วและเราสนุกมากด้วยสำหรับแบบนี้นะครับเป็นแบบลาวาโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย ฟิว